โอเคครับผม สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Menulocky Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Fate Grand Order Serve เจ พี นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันนะฮะ หลังจากที่ล็อกอินวันสุดท้ายนะครับ ก็ได้แจกตั๋วมาทั้งหมด สิบ ใบ นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดตู้ gudaguda 3 กันนะฮะ ก็ แต่คนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมไม่ดองไว้ตู้หน้าล่ะ นะทำไมล่ะ เออ จะมาใช้ตู้นี้ทำไมแล้วก็เปิดได้ที่ต้องการแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ขอโทษทีนะ คือประเด็นคืออาจารย์หลีเนี่ยยังไม่ออกเลยตั้งแต่ เติมมาเนี่ยนะเออหลังจากนั้นผมก็เติมเพิ่มไปอีกนะประมาณแบบสามสิบเมตรสามสิบเมตรนะสองทีนะมันก็ไม่ออกฮัลโหล รู้ไหมครับมันหลุด rate อะไรมาแล้วไปหลุด rate โจรขาวมาแทนไม่รู้มาได้ยังไงแล้วไม่ใช่ตัวหน้าตู้ด้วยซ้ำนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมอาจารย์หลีถึงได้ออกยากออกเย็นขนาดนี้
Fuck you!
นะครับในข้อมูลวิกิมันก็บอกอยู่นะครับว่าอาจารย์แกเนี่ยนะเพิ่ม rate pick up ตลอดนะครับนะไม่ว่าหน้าตู้จะเปลี่ยนไปยังไงนะครับก็จะมีโอคิตะมีอ่าอะไรนะมีเอมิยะแล้วก็มีอาจารย์หลีนะครับที่อยู่ตลอดนะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะคราวนี้ก็จะเป็นการเปิดครั้งสุดท้ายแบบจริงๆแล้วครับนะสุดท้ายจริงๆแล้วไม่มีเติมแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นการใช้ดวงกับตั๋วล้วนๆนะครับผมก่อนอื่นผมจะ sample ก่อนแล้วครับด้วยวิธีการนี้นะครับแล้วก็คือเปิดตู้เฟรนั่นเองดูซิว่าจะได้ Servant หรือเปล่านะครับนะนั่นไงมี loading ครับ Servant สามดาวมาแน่นอนครับสูตรนี้อ้าว fuck you ครับกลายเป็น ซี ซี ซะอย่างนั้นนะครับโอเคครับผมนะเราต้อง โอเคเราต้องเปิดแล้วนะครับนะก็ช่วยไม่ได้ครับผมไม่อยากเสีย friend point ไปมากกว่านี้ละมาเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้อันที่ใช่หรือเปล่าอันที่ใช่อันที่โดนเหมือนจะมีค้างเหมือนจะมีค้างสามวงนะขอเป็นอาจารย์ลีทันนะอาจารย์ลีแลนเซอร์ช็อตเลยช็อตโอ้ยเกือบแล้วอนาคิน นั่นไงฮะเรียบร้อยครับผมปลาใบแรก นะความหวังป่ะความหวังป่ะ คุณมีความหวังหรือเปล่า ไม่มีความหวังก็ต้องมีความเชื่อว่ะงานนี้โอเคครับผมเจ๊งแน่นอนครับ นะดูจากการที่ไม่โหลดอะไรเลยแบบนี้ เอาไงดีวะเอามาจัดไป friend point ให้หมด ไม่มีโหลดอย่างนี้ผมว่ายากนะครับนะ แต่ถ้าได้ Servant หรือว่า ซี อี ก็ยังดีนี่ไง ซี อี มาแล้วแสดงว่าดวงได้แล้วนะจังหวะนี้นะผมว่าดวงมันน่าจะเข้าทรงแล้วว่ะนะมันทรงแน่นอนเลยจังหวะนี้ทรงมาเปล่าทรงมาเปล่าทรงมาดิครับเออสามวงนี่ไงเห็นไหมสวยแล้วครับสวยแล้วสวยแล้วสวยพี่สวยทอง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  โอ้โห เออมันจบแล้ว มาไอ้นักคอมพิวเตอร์อันดับหนึ่งของโลกเอามา กดอีกครับผมนะมันต้องมีทองบ้างแหละไม่เอาทอง ซี อี ด้วยอ่ะจังหวะนี้เอาละครับผมนะจังหวะนี้ครับสามวงครับผมมาดิครับมาดิครับนั่นไงฮะอาเชอร์ผมไม่ใช่เอมิยะนะครับผมนะเฮ้ยดีที่ไม่ไม่ช็อตว่ะยังได้อยู่ครับแต่ช็อตเป็นเอมิยะนี่คือเกมเลยนะผมนะเออมันก็จะไม่น่าจะได้ทองแล้วล่ะนะ สิบนะสิบใบอ่ะนะตั๋วสิบใบอ่ะมันต้องทองสักใบหนึ่งดิอย่ามาทอง ซี อี เลยนะบอกให้ยังมีแถมอีกสามเม็ดนะก๊อกสุดท้ายอ่ะ มาครับ นั่นไงครับ มันมีค้างนิดนึงว่ะครับสามวงครับ คาดหวังได้หรือเปล่า คาดหวังได้เปล่าทองเลเซอร์ อาจารย์ดี yes เอ็น พี ซี แล้ว โอ้ my god อาจารย์ในที่สุดก็ยอมออกมา อืมฉันจะหมดไปสิบล้าน โอ้ย my god แทบจะขายบ้านอยู่แล้วเนี่ย กว่าจะออกมาอีกใบนึงเนี่ยโอ้โหน้ำตาแทบไหล <laughs> อาจารย์หลี่เนี่ยคือด้วยความที่ว่าผมมีตัว art คอย sup นะครับผมเพราะฉะนั้นมันเลยน่าเล่นมากนะปกติพวกคลาส Lancer เนี่ยนะการ gen เกรดเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงครับผมแต่ว่าอาจารย์หลีเนี่ยจะ gen เกรดต่ำกว่าชาวบ้านนะเพราะว่าเป็นสาย art ไงสาย art มันจะโดนกดการ gen เกรดครับผมนะไม่งั้นมันจะโกงเกินไปครับก็ทำให้ gen เกรดยากๆหน่อยถ้าเกิดอยาก gen เกรดง่ายๆก็ต้องเอาพวกธาตุ art มา sup นะครับไม่ว่าจะเป็นทามะโมะหรือว่ากิลแคสหรือว่าพีซังก็ตามก็โอเคอะก็ใครที่มีธาตุนะครับมันจะทำให้เล่นตัวบางตัวง่ายขึ้น ถ้าเกิดเอามาเล่นเดี่ยวๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากครับนะแค่เติมเกรดมันก็ยากแล้วอะนะส่วน damage เอ็ม พี ก็แรงแน่นอนครับสำหรับสี่ดาว สบายใจได้ ถ้าเกิดไม่มีธาตุเนี่ยยังไงซะผมว่าก็ไปเล่นพวกตัวห้าดาวดีกว่าหยิบพวกบุญฮิลสกาฮะเอ็นคิดูอะไรมาไงครับง่ายครับผมนะเพราะตัวพวกนี้มันค่อนข้างจะเล่นได้ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วครับนะก็ไม่ได้พึ่งธาตุอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดมีธาตุก็คือมันก็จะแรงยิ่งขึ้นไปอีกแค่นั้นเองครับส่วนของสกาฮะเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติติดคีเนี่ยมันจะ gen เกรดขึ้นง่ายครับแต่ถ้าเกิดดาวไม่มีเนี่ยก็จะ gen เกรดขึ้นยากหน่อยนะมันก็แล้วแต่ตัวนะแต่ก็คือถ้าเกิดดูจากตัวเลขที่มันเขียนอยู่ในวิกิแล้วเนี่ยอัตราการ gen เกรดของอาจารย์หลีเนี่ยคือมันต่ำกว่าชาวบ้านเขาจริงๆนะครับผมนะก็จะเท่ากับฟินเลยครับฟินก็ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับอาจารย์หลีก็ประมาณนี้นะใกล้ๆเคียงกันโอเคครับผมนะก็ถือว่า happy กันไปนะครับนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะครับโอกาสหน้านะครับขอให้สิบตัวนี้เป็นสิบตัวที่ไม่เกลือแล้วกันนะครับนะขอให้โชคดีนะครับทุกท่านครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับในตอนวันที่สิบเก้านะครับผมนะซึ่งวันที่สิบเก้านั้นก็จะอัปเดต mission มานะครับนะอีกยี่สิบสี่นะครับตอนนี้ทำไปแล้วเจ็ดสิบหกนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ